เราจะพาไปกินอาหารฟิวชั่นในฟิวชั่นอีกทีเราจะบอกว่าร้านเนี่ยนะเป็นร้านในตำนานที่เปิดมาแล้วกว่า 60 ปี ก็คือเราผัดข้าวกับไข่ให้แห้งก่อน แบบข้าวผัดจีน แล้วหลังจากนั้นค่อยปรุงรสแบบข้าวผัดอเมริกัน ข้าวมันไก่ก่อนดีไหมเม็ดข้าวสวยนะ ขาวนวลโบ๊ะโบ๊ะแล้วกินเข้าไปมีความนุ่ม นุ่มมาก ความวอกความแบบเขม่าของเขาที่มีความแบบเกรียมๆ caramelize หน่อยๆนะ จานนี้ย้ำอีกที60 บาทเท่านั้น ข้าวผัดอเมริกันที่หอม wok อะหอม wok แบบจีนอะ
ไปไหนกันจ้าวันเนี้ยพ่อหนุ่ม
<laughs> มีแซวมีแซวชอบข้าวผัดอเมริกันไหมข้าวผัดอเมริกันเป็นอาหารไทยหรืออาหารอเมริกัน
กึ่งกึ่ง
<laughs> จริงๆข้าวผัดอเมริกันมันจะเรียกว่าเป็นอาหารไทยฟิวชั่นก็ได้อาหารไทยร่วมสมัยมาเพราะว่าไปที่อเมริกันไม่มี
ก่อน
แล้วก็คิดค้นแล้วก็กำเนิดที่ไทย แต่วันเนี้ยเราจะพาไปกินอาหารฟิวชั่นในฟิวชั่นอีกที เป็นข้าวผัดอเมริกันสไตล์จีน
โอเค
งงไหม
ชอบผัดวอกป้าผัดวอก เฮ้ย
เราจะบอกว่าร้านเนี่ยนะเป็นร้านในตำนานที่เปิดมาแล้วกว่า 60 ปี ย่านพลับพลาไชยไปดูกันนะฮะตำนาน 60 ปี ร้านข้าวผัดอเมริกันสไตล์จีน
ตรงไหนแล้วคะ
ตอนนี้เราอยู่ พลับพลาไชยป่ะนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าแถวนี้เขาเรียกว่าอะไร เอาง่ายๆมันอยู่ใกล้ๆกับศาลเจ้าไต้กงมั้ง แล้วก็วัดคณิกาผลนะฮะ แล้วก็แถวนี้ก็มีมูลนิธิปอเต็กตึงด้วย ร้านเนี่ยต้องบอกว่าจุดเด่นคืออร่อยแล้วก็ถูก ส่วนจุดด้อยคือไม่มีที่จอดรถ <laughs> จริงๆมันก็จอดได้แหละตามริมถนนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าต้องหานิดนึงนะครับถ้าสมมติว่ามาเช้าๆหน่อยอย่างเงี้ยก็หาง่ายนะแต่ว่าถ้าไม่รู้จะจอดตรงไหนมันก็จะมีที่จอดรถในวัดคณิกาผลนะอ่ะนี่เรามาถึงหน้าร้านแล้ว เล่าซ่งเฮงต้องบอกว่าร้านเนี่ยเคยมากินแล้วก็รีวิวแล้วนะเป็นแบบรูปภาพนะฮะแต่ว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยมีของอ่ะมีของจนเราอยากมาถ่ายคลิปอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปในร้านกันตอนนี้เราก็อยู่ในร้านแล้วนะครับอาหารราคาเริ่มต้นไม่แพงนะก็ประมาณ60 บาทนะแล้วก็ต้องบอกว่าเมนูที่ผมชอบของที่เนี่ยแน่นอนข้าวผัดอเมริกันสไตล์จีนแล้วก็เนี่ยนี่จะเห็นได้ว่าเขากำลังง่วนกับการทำแบบ Delivery ก็ต้องบอกว่ามีคนแบบสั่งเพื่อกลับบ้านเยอะมากนะครับผมหลายๆเมนูของร้านเนี่ยผมเคยกินต้องบอกว่าอย่างพวกกะเพราพวกอะไรพวกนี้ของเขาตามสั่งจะออกหวานหน่อย นะครับผมแต่ว่าถามว่าหวานเจื้อยจนรับไม่ไหวไหมก็แล้วแต่คนแต่ส่วนตัวผมแล้วแหละอาจจะหวานไปนิดนึงแต่ในส่วนของผมเนี่ยนะฮะข้าวผัดอเมริกันโอเคสุกี้แห้งโอเคข้าวมันไก่อร่อยก็จะเป็น3จาน combination ที่จะสั่งมากินกันวันนี้ก็ตอนนี้เราอยู่กับเจ้าของร้านอันนี้ขออนุญาตแล้วนะครับสวัสดีครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
บอกว่าก่อนเนี่ยมากินแล้วประทับใจมากลงรีวิวไปคนชอบมากนะฮะเขาบอกว่าอยากให้มาถ่ายคลิปหน่อยอะไรอย่างนี้เราก็เลยตามมาถ่ายคลิปนะฮะ
ไม่มีปัญหาค่ะ
นี่ใจดีด้วยจะบอกว่าสรุปแล้วร้านนี้ไม่มี Delivery นะโทรมาสั่งนะฮะโทรมาสั่งแล้วก็เรียก Grab เรียกDelivery มารับนะครับต้องบอกว่าวันหนึ่งนี้กี่ออเดอร์ได้ครับเนี่ยข้าวผัดอเมริกัน
อืมมันไม่แน่นอนอะเนาะก็ต้องมี30 up อ่ะ
โอ้โหยืนอยู่นี่คือหอมหอมกระทะมากคุณอาก็กำลังสับไก่อยู่นะครับผมจะให้ดูตรงนี้นะฮะ เขียงที่มันยุบเข้าไปขนาดนี้คือแต่ก่อนนี้เขียงนี้คืออยู่ด้านบนนะฮะคือสับไก่ไปขูดไปจนกระทั่งมันยุบมาขนาดนี้นะฮะก็เรียกได้ว่าขายไม่เยอะจริงไม่ขนาดนี้แน่นอนใช่ไหมครับ <laughs> รอบที่แล้วที่ผมมาจำได้ว่ายังสับฝั่งนี้อยู่เลยตอนนี้สลับฝั่งกันเนาะนี่เป็นไก่ไทยผสมสายเนื้อ3สายพันธุ์นะฮะหนังจะออกเหลืองหน่อยเนื้อหนึบแน่นอร่อยแล้วขายแค่จานละ60 บาทรสชาติใช้ได้เลยร้านรับเงินสดนะจ๊ะ มีเงินสดติดมาด้วยก็คือเราผัดข้าวกับไข่ให้แห้งก่อน
ค่ะ
แบบข้าวผัดจีน
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นค่อยปรุงรสแบบข้าวผัดอเมริกัน
ค่ะ
ก็เป็นที่มาของข้าวผัดอเมริกันสไตล์จีนไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน
ค่ะ
จานละเท่าไหร่นะครับ
60 บาทค่ะ
60 บาทนะ จานละ60เรามาเปิดต่อมรับรสกันด้วย ข้าวมันไก่ก่อนดีไหมเม็ดข้าวสวยนะ มีความร่วนเรียงเม็ดสวยงามนะฮะ เนี่ยยันหน้าอกเนี่ยดูหน้าอก ขาวนวลโบ๊ะโบ๊ะแล้วกินเข้าไปมีความนุ่ม นุ่มมากเป็นหนึ่งในร้านที่ทำข้าวมันไก่แบบไก่สไตล์ไทยอ่ะแบบสมัยก่อนเนี่ยได้อร่อยมากๆนะน้ำจิ้มเขาจะมีความเปรี้ยวนะฮะ จะมีความเปรี้ยวนำแล้วก็ตัดด้วยหวานจะไม่ได้เค็มโดดนะครับแต่ว่าพอกินกับตัวข้าวแล้วก็ไก่ที่มีเอกลักษณ์ของความเค็มเนี่ยมันก็ให้สามรสลงตัวนะฮะ ซุปก็กลมกล่อม สุกี้แห้ง ผมให้ดู ความแบบความวอกความแบบเขม่าของเขาที่มีความแบบเกรียมๆ caramelize หน่อยๆนะ ตัวน้ำจิ้มสุกี้ของเขาจะมีความหอมเต้าหู้ยี้นะฮะจะเป็นกลิ่นแบบสุกี้โบราณเลยชอบสุกี้สมัยใหม่ นะครับผมแบบที่อยู่ตามห้างอะไรอย่างนั้นนะอาจจะไม่ถูกปากเท่าไหร่แต่ต้องบอกว่ารสเนี่ยคือรสแบบรสดั้งเดิมอะที่ผมกินตั้งแต่เด็กๆสุกี้โบราณที่ใส่เต้าหู้ยี้เยอะๆเอาหมูไปขยำกับไข่ใส่เต้าเจี้ยวใส่เต้าหู้ยี้เราอย่างไรเอาเทใส่ซุปจะเป็นรสประมาณนั้น ผักกรอบหวานมาก อันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบแนะนำเลยแค่60 บาทเหมือนกัน มาถึงไฮไลท์ของเรา ข้าวผัดอเมริกัน นี่ เขาจะมีหมูหวานนะฮะตัวนี้ ไส้กรอกนะครับแล้วก็แฮมแล้วก็ไข่ดาวจานนี้ย้ำอีกที60 บาทเท่านั้น ข้าวผัดอเมริกันที่หอมวอกอะหอมวอกแบบจีนอะนึกออกปะมัน ร้านนี้เป็นร้านแรกเลย ไส้กรอก เอกลักษณ์ก็คือไส้กรอกหนังกรอบธรรมดาแบบที่กินตามทั่วไปตั้งแต่เด็กนะฮะหมูหวาน มันจะมีความเหมือนหมูและมันหอยแล้วก็มีกลิ่นของกระเทียมหน่อยๆนะฮะมีกลิ่นพริกไทยอ่อนๆนะครับจะไม่ได้ออกหวานเจื้อยขนาดนั้นนะฮะจะหวานแบบกำลังดีนะฮะกินกับข้าวผัดเราก็ยังเข้ากันได้ดีอยู่ ไม่ใช่รสชาติวัยเด็กรสชาติวัยเด็กจะไม่ใช่อย่างนี้รสชาติวัยเด็กที่ผมกินเนี่ยจะเป็นข้าวผัดอเมริกันใส่ลูกเกดแล้วก็ใส่เนยหวานหวานหอมเนยอะไรอย่างนั้นนึกออกปะใส่ลูกเกดมีถั่วลันเตาอะไรอย่างนั้นนะที่เราก็เขี่ยทิ้งตลอดอะตอนเด็กๆอะแต่ว่ารสเนี่ยมันคือรสที่แบบไม่ใช่รสที่เคยกินวัยเด็กซอสมะเขือเทศให้ด้วย อร่อย
จ้า
ไม่ต้องพูดตากล้องกินด้วย
<laughs> กินไปนิดเดียวเอง
3 จาน180หมดมันคือข้าวผัดอเมริกันสไตล์จีนคุณหากินที่ไหนไม่ได้แน่นอนอาจจะหาได้ก็มาเม้นบอกกันหน่อยเนี่ยที่ตากล้องถามอะรสชาติวัยเด็กหรือเปล่าผมบอกเลยไม่ใช่คือผมไม่เคยกินรสนี้มาก่อน นะฮะตอนเด็กๆวัยผมเด็กๆเนี่ยข้าวผัดอเมริกันไม่ใช่แบบนี้เลยคือใช้เนยใช้นู่นนี่นั่นคือใช้วัตถุดิบฝรั่งมันคือข้าวผัดจีนอะเป็นฟิวชั่นของฟิวชั่นอีกทีแล้วกันแล้วจานหนึ่งแค่60 บาทราคาถูกมากข้าวมันไก่ก็อร่อยในราคา60 บาทใช้ไก่3สายพันธุ์ด้วยนะครับสุกี้หอมเต้าหู้ยี้นะฮะแบบโบราณเลยนะฮะแล้วก็ผักกรอบสดอร่อยคือแบบทุกอย่างมันโอเคไปหมดนะข้อที่ต้องพิจารณานะอย่างแรกเลยนะฮะการจอดรถยากนิดนึงนะฮะแต่ว่าถ้าสมมติว่าจอดเสียตังค์ได้เข้าไปจอดมูลนิธิปอเต็กตึงหรือไม่ก็วัดคณิกาผลนะครับแล้วก็เดินมาสักหน่อยนะฮะข้อที่2ไม่รับโอนนะฮะเตรียมเงินสดมาด้วยถ้าจะกินและข้อสุดท้ายเลยคือต้องบอกว่าผมเคยสั่งเมนูอาหารอื่นๆอย่างพวกกะเพราหมูน้ำมันหอยอะไรเงี้ยผมว่ามันหวานไปหน่อยแต่ว่า3ตัวเนี่ยสำหรับผมแล้วคือไม่หวานนะฮะคือถ้าคุณเป็นคนที่แบบ สไตล์เดียวกับผมอะกินเค็มอะ มากินได้รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับร้านเล่าซ่งเฮงนะครับตำนาน 60 ปีข้าวผัดอเมริกันสไตล์จีนเปิดให้บริการ 7:30 นถึงบ่าย 2 โมงนะครับผมหยุดทุกวันอังคารแต่จะบอกว่าบางทีไม่เกินเที่ยงข้าวผัดอเมริกันก็หมดแล้วก็ถ้ามีโอกาสมาลองกินกันดูและสุดท้ายท้ายสุดหากถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ Subscribe Channel เราทั่วใน Channel หรือพรุ่งนี้ค่อยลดกันนะครับอย่าลืมสนับสนุนเราง่ายๆด้วยการกดลิงก์ Shopee Affiliate นะไม่ต้องสั่งไมค์ตัวนี้ก็ได้แค่กดลิงก์แล้วคุณสั่งอะไรก็ได้ใน Shopee นะฮะมีแผนจะซื้อของอยู่แล้วนะครับก็ให้คิดถึงการดูคลิปของเราแล้วก็มากดลิงก์นะครับเป็นการสนับสนุนค่าทำคลิปให้เรานะครับผมขอบคุณครับ